แค่คำเดียวจากพนักงานทำให้โลกทั้งห้องหยุดหมุนเมื่อบัญชีของคุณหญิงถูกอายัดในวินาทีที่ปลายปากกาจ่อสัญญาวิลล่า 12 หลังแต่ทำไมเอกสารลับถึงโผล่มาในมือคนใกล้ตัวเหตุใดลายเซ็นที่ควรเป็นของเธอกลับพาเงินไหลออกอย่างแนบเนียนใครกันที่ใช้ค่ำคืนเลี้ยงฉลองเป็นฉากบังหน้าและใครซ่อนชื่อไว้ในฐานะผู้รับผลประโยชน์สำรองทุกสายตาหันไปยังคนในครอบครัวพร้อมคำถามที่ไม่มีใครอยากฟังคำตอบเตรียมพบรายละเอียดที่เชื่อมรหัสผ่านหนึ่งคำกับเครือข่ายผลประโยชน์ทั้งระบบตั้งแต่กลิ่นลิลลี่ในห้องขายหรูไปจนถึงหมายเลข IP ที่ตรงเวลาวินาทีที่ความจริงถูกดึงออกจากแฟ้มคือวินาทีที่ทุกคนต้องเลือกระหว่างความเงียบกับความยุติธรรมถ้าอยากรู้ว่าใครคือคนสุดท้ายที่ยังยิ้มอยู่ในห้องดูให้จบแล้วคุณจะไม่กล้าลงชื่อในเอกสารเดิมอีกต่อไป ปลายปากกาค้างเหนือกระดาษ แสงโคมระย้าไหววูบตามลมหายใจที่ติดขัด กลิ่นดอกลิลลี่แรงขึ้นอย่างประหลาด ราวกับห้องขายหรูทั้งห้องย่นเข้ามาหาเธอ เสียงเครื่องปรับอากาศดังฮืดฮาด ท่ามกลางความเงียบของพรมหนานุ่ม มือของเธอสั่นจนกำไลทองกระทบกันเป็นจังหวะ เหงื่อเย็นซึมตรงไรผมที่เซ็ตไว้อย่างประณีต ดวงไฟสะท้อนบนพื้นหินอ่อน เหมือนร่างเธอแตกเป็นเสียงเล็กๆโต๊ะกระจกตรงหน้าโปร่งใสเกินไป เห็นเงาใบหน้าที่เริ่มซีดจนสีลิปสติกเด่นชัด ลูกชายยืนนิ่งข้างหลัง เขาไอเบาๆแล้วเงียบหาย สะดุดกับสายตาของพนักงานสาว ที่นิ่งกว่ากระจกในมือเธอ หูได้ยินเสียงบัตรแข็งขูดกับผ้า เสียงเล็กน้อยนั้นบาดลึกเหมือนมีด เธอง้างยิ้มที่เคยใช้ปิดทุกปัญหา แต่ริมฝีปากกลับกระตุกอย่างไม่ยอมเชื่อ คำว่าอายัดวนซ้ำในศีรษะ เหมือนค้อนเคาะอยู่ใต้กะโหลก หัวใจเต้นกระแทกเครื่องเพจเมเกอร์ในอก เป็นจังหวะที่ไม่คุ้นเคย กลิ่นหมึกบนสัญญาชัดขึ้น ตัวอักษรหนาเต้นไหวเหมือนมดตัวเล็ก เลข12หลังเรียงหน้า กลายเป็นกำแพงสูงที่ขวางเธอ พนักงานยื่นเอกสารอธิบายขั้นตอน กระดาษกรอบแกรบในมือเธอหนักกว่ากระเป๋าเพชร ปลายนิ้วชามึนจนแทบไม่รู้สึกเส้นลายมือ เสียงเล็บแตะโต๊ะดังครั้งเดียวแล้วหายเงียบ ประตูอัตโนมัติด้านหลังเปิดปิด ลมเย็นพัดหอมแฝงกลิ่นโลหะ เธอสูดเข้าไปลึกจนเจ็บหน้าอก สายตากวาดหามุมหลบในห้องที่ไม่มีเงา รูปจำลองวิลล่าบนแท่นไม้ยังสวยเฉียบ สนามเล็กสีน้ำครามสะท้อนดวงไฟ เธอยื่นมือแตะขอบโมเดล รู้สึกถึงความลื่นเย็นราวน้ำแข็ง เธอหันไปมองลูกชายอีกครั้ง แววตาเขาไม่เหมือนตอนเช้า เหมือนเขารู้คำตอบก่อนทุกคน เหมือนเขารอจังหวะบางอย่าง เสียงโทรศัพท์ของพนักงานหัวหน้าดังสั้นๆ สายเข้าแสดงชื่อธนาคาร ทุกคนยืดหลังขึ้นโดยพร้อมเพรียง อากาศในห้องหนาขึ้นจนลมหายใจเธอกรอบ ปลายปากกายังจ่อกระดาษอยู่ที่เดิม ลายเซ็นยังไม่เกิดขึ้น เธอขยับข้อมือทีละนิดอย่างดื้อดึง ในอกเริ่มมีไฟร้อนที่ไม่ยอมมอด หัวหน้าพนักงานกดรับสาย เสียงทุ้มต่ำลอดออกลูกชายขยับตัว เขาพูดว่าไม่จำเป็นต้องทำถึงขนาดนั้น เสียงเขาเปลี่ยนเป็นแห้งกระด้าง สายตาเหลือบไปทางประตูทางออก ยามเปิดประตูให้ลูกค้าคู่ใหม่ เสียงสแกนการ์ดดังติดเบาๆลมเย็นระลอกใหม่ไหลผ่านขอบสูทของเธอ กลิ่นน้ำหอมของใครบางคนแทรกเข้ามา เธอวางโทรศัพท์ หยิบปากกา โน้มตัวลงเหนือแฟ้มของตัวเอง เขียนชื่อเต็มตัวบรรจงใต้คำว่าผู้ร้องเรียน ปลายปากกาลื่นไปอย่างมั่นคง หมึกสีน้ำเงินเข้มตัดกับกระดาษขาว หัวใจเริ่มเต้นเป็นจังหวะที่เธอสั่งได้ ลมหายใจกลับเรียบขึ้นทีละขีด เธอเงยหน้า สบตาลูกชายตรงๆ แสงโคมระย้าจับประกายในตาเขา ประกายที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน เขาก้าวถอยครึ่งก้าว ส้นรองเท้าขูดพื้นหินอ่อน เสียงนั้นดังเกินควร ทุกคนได้ยินพร้อมกัน หัวหน้าพนักงานเสนอเรียกปก เธอส่ายหน้า เธอบอกว่าจะพูดกันในครอบครัว แต่เอกสารทั้งหมดต้องถ่ายสำเนาเดี๋ยวนี้ เครื่องถ่ายเอกสารเริ่มทำงาน แสงสว่างวิบวับกวาดผ่านหน้ากระดาษ กลิ่นร้อนของเครื่องพ่นหมึกลอยขึ้น ทับกลิ่นลินลี่จนจางหาย ลูกชายถามว่าแม่แน่ใจหรือ เสียงเขาเบาราวกระซิบ เธอตอบว่าแน่ใจ และถามกลับว่าเอกสารชุดนี้เริ่มต้นเมื่อวันไหน เขาไม่ตอบ ริมฝีปากขยับเล็กน้อย มือในกระเป๋ากางเกงกำแน่น สายตาไม่ยอมมองหน้าเธอ บนเคาน์เตอร์มีแฟ้มอีกใบ ป้ายชื่อโครงการใหม่ซ่อนใต้เอกสารโปรโมชั่น ขอบแฟ้มเผยให้เห็นรายชื่อผู้รับผลประโยชน์ ตัวอักษรต้นชื่อซ้ำกับชื่อเล่นของเขา เธอเอื้อมมือ ปลายนิ้วแตะแฟ้มช้าๆ อุณหภูมิพลิกจากเย็นเป็นอุ่น เหมือนกระดาษเพิ่งถูกใครปิดทับไว้ เครื่องถ่ายเอกสารหยุด ห้องกลับสู่ความเงียบ สัญญาณจากโทรศัพท์บนโต๊ะกระพริบอีกครั้ง ข้อความเข้าจากธนาคารเพิ่มรายละเอียดคดี เธอสูดลมหายใจ ยืดหลังตรง ดันแฟ้มทั้งสองไปตรงกลางโต๊ะ และเรียกชื่อเต็มของลูกชายด้วยน้ำเสียงที่ไม่เคยใช้มาก่อน ชื่อเต็มนั้นลอยอยู่กลางอากาศ มันหนักกว่าทองคำทุกชิ้นที่เธอสวม ลูกชายชะงักค้าง หัวไหล่ยุบลงเพียงเล็กน้อย เขาพยายามยิ้ม ยิ้มไม่ขึ้น ดวงตากระพริบถี่ เส้นเลือดที่ขมับเต้นแรงจนมองเห็น เธอถามซ้ำด้วยน้ำเสียงเดิม ชัด สั้น ไม่สั่นไหว พนักงานขายก้มหน้าหลบ หัวหน้าพนักงานยืนนิ่ง รปภ.ที่หน้าประตูหันมามอง แต่ยังไม่ก้าวเข้ามา ลมจากเครื่องปรับอากาศพัดกระดาษไว้ ขอบแฟ้มเปิดออกครึ่งนิ้ว แถบกระดาษโพสต์อิทสีเหลืองชี้ไปที่หน้าแนบท้าย กลิ่นหมึกใหม่แรงขึ้นอีกระดับ เธอเปิดไปตามโพสต์อิท หน้าแนบท้ายคือมติที่ประชุม มีลายเซ็น3ชื่อเรียงกัน ชื่อแรกเป็นของเธอในวันที่เธอมาวาย ชื่อที่สองเป็นของที่ปรึกษาเก่า ชื่อที่สามเป็นชื่อเล่นของลูกชาย ตัวหนังสือโค้งสวย จังหวะการยกปากกาคล้ายอวดฝีมือ เธอลูบเส้นหมึกด้วยปลายนิ้ว กระดาษสากเล็กน้อย ความอุ่นจากผิวเธอซึมสู่เส้นหมึก เหมือนจะปลุกความจำให้ลุกขึ้น ความทรงจำเดินกลับมาทีละก้าว ค่ำคืนที่มีเสียงดนตรี แหววแก้วชนกัน แฟ้มบางที่บอกว่าเป็นเอกสารส่วนลด เธอสูดลมยาว กลิ่นน้ำหอมของตัวเองผสมกลิ่นเครื่องพิมพ์ หัวใจเต้นตรงจังหวะ แต่ฝ่าเท้าชาหนึบติดพรม เธอถามว่ากองทุนนี้จ่ายเงินให้ใคร หัวหน้าพนักงานชี้ไปที่ตาราง คอลัมน์ผู้รับโอนยาวเป็นแถว ชื่อย่อซ้ำกับตัวอักษรที่เธอเพิ่งเรียก ลูกชายพูดขึ้น เขาบอกว่าเป็นการลงทุน เขาบอกว่าปลอดภัย เขาบอกว่าทำเพื่ออนาคตของครอบครัว เธอถามว่าอนาคตของใคร เขาเงียบ ริมฝีปากขยับเล็กน้อย เสียงหายไปในลำคอ โทรศัพท์ของหัวหน้าพนักงานสั่นอีกครั้ง ชื่อธนาคารขึ้นเต็มจอ เขากดรับทันที เสียงปลายสายดังชัดผ่านลำโพง คำว่าแจ้งความ คำว่าหลักฐาน คำว่าผู้เกี่ยวข้อง ไหลเข้ามาในห้องจนแน่น ลูกชายขยับเท้า เขามองหาทางออก มือซ้ายล้วงกระเป๋ากางเกง มือขวาลูบสันแฟ้มเหมือนลูบเสาเรือ เธอยื่นมือไปตรงกลางโต๊ะ ฝ่ามือหงาย สั่งให้เขาวางกุญแจรถ สั่งให้เขาวางบัตรเข้าตึก สั่งให้เขานั่งลง เสียงกำไลทองกระทบขอบโต๊ะ ดังกว่าแสงโคมเธออ่านช้า ลมหายใจนิ่ง เสียงเครื่องบันทึกติ๊กเบาๆตามจังหวะเวลา หน้าต่างกระจกฝ้าเย็นจนเกิดลายคล้ายควัน ลูกชายขยับเก้าอี้ ขาเก้าอี้ครูดพื้นเป็นรอย รอยนั้นยาวเท่าประโยคที่เขาไม่ยอมพูด ความเงียบขยายจนแตะเพดาน เธอวางมือบนโต๊ะ กางนิ้ว เล็บเคลือบสีแดงเข้มตัดกับผิวไม้ เส้นเอ็นบนหลังมือขึ้นชัด เธอบอกให้เขาเล่าทั้งหมด ตั้งแต่วันที่คิด วันที่ลงมือ วันที่รู้ว่ากลับตัวไม่ทัน เขากลืนน้ำลาย เส้นคอขยับ เงาของเขาทาบลงบนกองเอกสาร ยาวทับชื่อของตัวเอง เสียงเคาะประตูดังหนึ่งครั้ง ผู้จัดการโครงการบอกว่าธนาคารส่งอีเมลด่วน ในอีเมลมีไฟล์แนบ เป็นภาพจากกล้องในคืนเซ็นเอกสารครั้งก่อน หัวหน้าพนักงานเปิดไฟล์ หน้าจอสว่างวาบ ภาพขาวดำชัดเจน คนสามคนยืนล้อมโต๊ะเล็กในเลา VIP ในภาพมีแก้วไวน์ มีแฟ้มบาง มีปากกาหมึกซึมที่เธอจำได้ และมีมือของใครคนหนึ่งที่จับข้อมือเธอไว้ตอนเธอกำลังเซ็น เธอมองภาพนั้นนาน ลมหายใจช้าลงจนนับได้ นิ้วมือค่อยๆกำแน่น กำจนกำไลทองแนบเข้ากับกระดูก เธอเงยหน้าขึ้น สายตาตรง เสียงชัด และเรียกชื่อเพื่อนเก่าคนหนึ่งที่เธอไว้ใจที่สุดให้เข้ามาในห้องประชุมผ่านวิดีโอคอล หน้าจอเปิดรับสัญญาณ ภาพของเพื่อนเก่าปรากฏ เธออธิบายสั้น ชัด ทีละลำดับ เพื่อนเก่าถามถึงรหัสผ่านอีเมลสำรอง ถามถึงที่เก็บเอกสารจริง ถามถึงลูกน้องคนสนิทของลูกชาย ถามถึงตู้เซฟที่บ้านหลังเก่า เธอตอบครบ น้ำเสียงไม่สั่น หัวใจกลับสู่จังหวะที่คุมได้ อุณหภูมิในห้องเหมือนลดลง1 องศา ลูกชายพิงพนัก ดวงตาหนัก เขาถามว่าแม่จะทำถึงขั้นไหน เขาถามว่าแม่จะยอมให้ครอบครัวแตกไหม เธอไม่ตอบทันที เธอมองเส้นไม้บนโต๊ะ เส้นวงปีเรียงอย่างอดทน เหมือนเวลาที่รอให้ความจริงโตเต็มวัย เสียงแจ้งเตือนดังขึ้นพร้อมกันสองเครื่อง เครื่องของหัวหน้าพนักงาน และเครื่องของผู้จัดการโครงการ หัวข้ออีเมลสั้นและคมเหมือนมีด หัวข้อระบุผลการยืนยันตัวตนจากธนาคาร การลงชื่ออิเล็กทรอนิกส์ในคืนเลี้ยงฉลอง ระบบบันทึกที่อยู่ IP และเวลาที่ตรงกับกล้องวงจรปิด เธอสูดลมหายใจ มุมปากยกขึ้นเล็กน้อยโดยไร้รอยยิ้ม เธอหันกลับไปที่ลูกชาย ถามว่าใครเป็นคนขอรหัสผ่านจากเธอในคืนนั้น เขาเงียบ ดวงตาสั่น มือขวาคลายกำ แผลนอกยุบลงเหมือนโดนคลื่นซัด เธอเอื้อมไปหยิบแฟ้มสีดำ เปิดไปหน้าท้ายสุด มีสำเนาสัญญาอีกชุด ผู้รับผลประโยชน์สำรองเป็นชื่อที่เธอไม่คิดว่าจะเห็นในเอกสารใด ชื่อของคนในครอบครัวอีกคน คนที่ไม่ควรเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ชื่อที่เธอเคยใช้เป็นหลักพิงในวันที่เหนื่อย ชื่อที่ทำให้ห้องทั้งห้องเย็นจัดลงทันที เธอยืนขึ้น เก้าอี้เลื่อนถอย เงาของเธอทอดทับเงาของลูกชาย และเธอเอ่ยประโยคถัดไปช้าและชัดในความเงียบที่ทุกคนรอคอย คืนที่ฉันให้รหัสผ่าน ใครเป็นคนบอกให้ฉันเซ็น เสียงของเธอแห้งแต่คม บาดผ่านอากาศเหมือนมีดใหม่ ลูกชายกดริมฝีปาก คางสั่นเพียงนิดเดียว เธอเรียกชื่อคนในครอบครัวอีกคน ชื่อที่ฝังอยู่ในเสาเรือน ชื่อที่ไม่ควรมาอยู่บนกระดาษสกปรก ชื่อที่ทำให้พนักงานทุกคนชะงักหายใจ หน้าจอวิดีโอคอลเงียบ เพื่อนเก่าขมวดคิ้ว เธอพยักหน้าเบาๆ ให้เริ่มบันทึกทุกคำตามเวลา กลิ่นไม้ขัดเงาแรงขึ้น ไฟเพดานวาวจ้าจนมุมตาแสบ เธอขยับกำไลให้แนบเข้ากับกระดูก กลไกคมเย็นสัมผัสผิวจนขนลุก เธอถามถึงการเข้าตู้นิรภัย ถามถึงกุญแจสำรอง ถามถึงวันที่ไปธนาคารกับคนคนนั้น ถามถึงรถที่จอดใต้ดินในคืนนั้น ลูกชายยกมือห้าม บอกว่าเรื่องมันซับซ้อน บอกว่าเพื่อปกป้องทุกคน บอกว่าหากพูดตอนนี้ทุกอย่างพัง เธอตอบสั้น สิ่งที่พังคือความไว้วางใจ สิ่งที่ต้องคงอยู่คือความจริง และสิ่งที่ต้องทำคือหยุดเลือดไหลจากบัญชีของเธอ หัวหน้าพนักงานยกไมค์ใกล้ขึ้น เสียงเครื่องบันทึกดังติ๊กอย่างสม่ำเสมอ เอกสารถูกพลิกทีละแผ่น เลขอ้างอิงเรียงต่อกันเหมือนบันไดแคบ เธอยื่นมือไปแตะแผนที่ที่ดิน ปลายนิ้วเย็นวาบจนรู้สึกเส้นลายมือชัด สนามในแบบจำลองสะท้อนดวงไฟ วงแหวนแสงสั่นตามปลายคางของเธอ เธอเล่าลำดับของคืนนั้น เริ่มจากเสียงดนตรี กลิ่นไวน์แดง และมือที่จับข้อมือเธอในจังหวะเซ็น ลูกชายเผลอเงยหน้า ดวงตาปะทะกัน ประกายนั้นหลบหนีไม่พ้น เหมือนปลาวิ่งชนกระจกใส เธอถามคำถามที่เจาะที่สุด ใครเป็นคนร่างมติประชุมปลอม ใครจัดหาพยานเทียม ใครยื่นคำขอใช้ลายเซ็นอิเล็กทรอนิกส์แทนเธอ ผู้จัดการโครงการขยับคอเสื้อ พนักงานขายมองพื้น รบเปลี่ยนท่าทางยืน กล้องวงจรปิดยังคงไฟสีเขียวกระพริบ เสียงข้อความเข้าจากธนาคารดังอีกครั้ง หัวข้อแจ้งผลจับคู่หมายเลข IP พิกัดอยู่ไม่ไกลจากบ้านหลังเก่า เวลาประตูบานทึบสั่นครั้งหนึ่ง มือจับโลหะเย็นจัด เสียงปลดกลอนคลิกเบา เงาดำทอดเข้ามาก่อนตัวคน เจ้าหน้าที่ธนาคารสองคนก้าวเข้าห้อง ตราสัญลักษณ์ปักมานอกเสื้อ แฟ้มหนาแน่สีด้าน สายตาแน่วแน่ไร้รอยยิ้ม พวกเขาทักทายสั้น ตั้งเครื่องสแกนบนโต๊ะไม้ ไฟสีน้ำเงินกระพริบ เสียงบีบคมตัดอากาศ เธอลุกยืนช้า ความเย็นจากพื้นหินอ่อนไต่ปลายเท้า ปลายเล็บจิกแนบรองเท้าหนัง สติเรียงเป็นชั้นเหมือนหน้ากระดาษ เจ้าหน้าที่ขอเอกสารตัวจริง ขอสำเนาบัตร ขอสมุดบัญชี ขอรายการโทรเข้าโทรออกคืนวันนั้น หัวหน้าพนักงานช่วยส่งต่อ เสียงกระดาษสีกลางกระทบกัน ผิวกระดาษสากลื่นไปตามมือ ตัวเลขบนบรรทัดคมเหมือนคันศร ลูกชายนั่งตัวเกร็ง มือกำเสื้อเชิ้ต ดวงตากวาดผ่านกล้องวงจรปิด หลบเงาไฟที่สะท้อนจากโต๊ะ เพื่อนเก่าบนหน้าจอพูดชัด ขอให้ถ่ายเอกสารสำคัญเพิ่ม ขอให้แนบหลักฐานภาพวงจรปิด ขอให้ทำบันทึกคำให้การแยกฉบับ เจ้าหน้าที่พยักหน้า ดึงแบบฟอร์มออกจากแฟ้ม วางต่อหน้าเธอ เส้นประสำหรับลายเซ็นเรียงรอเหมือนชั้นหิน กลิ่นเครื่องพิมพ์อุ่นขึ้น เสียงพัดลมระบายหมุนคงที่ แสงสแกนเล็มขอบกระดาษทีละมิลลิเมตร ฝุ่นผงเล็กๆลอยในลำแสงเหมือนฝนเบา เธอเอียงหูฟัง ได้ยินเสียงรองเท้าอีกคู่ในโถง จังหวะเร็วกว่าเดิมนิดเดียว เหมือนคนวิ่งตามเวลา ประตูเคาะหนึ่งครั้ง พนักงานหนุ่มถือกล่องนิรภัยขนาดเล็ก ซีลพลาสติกใสยังสมบูรณ์ เลขรหัสแท่งพิมพ์ดำเข้ม เขาวางลงกลางโต๊ะ เสียงวางหนักและนุ่ม เธอมองรอยนิ้วบนฝาโลหะ เห็นเงาหน้าเธอแต่เป็นชิ้นเล็ก เจ้าหน้าที่บันทึกภาพ สติกเกอร์หมายเลขแปะขอบกล่อง ปากกาเมจิกขีดเวลาและชื่อ อากาศในห้องนิ่งจนได้ยินลมหายใจทุกคน ลูกชายกลืนน้ำลาย คอเสื้อยับเล็กน้อย เหงื่อซึมเหนือริมฝีปาก ดวงตาสายแลซ้ายขวาอย่างลนลาน เธอเอ่ยขอไขกล่อง เสียงโลหะฝืดเบา ฟ้าผ่าเงียบในอก เมื่อเห็นกองกระดาษโน้ตพับแน่นและแฟลชไดรฟ์เล็กสีเงิน แฟลชไดรฟ์สะท้อนแสงโคม ขอบมน ผิวเย็น ชื่อไฟล์เขียนด้วยปากกาลูกลื่นบนกระดาษแนบ ชื่อไฟล์ย่อสั้น อักษร3ตัว ตามด้วยวันเดือนปี ตรงกับคืนเลี้ยงฉลอง เจ้าหน้าที่เสียบแฟลชไดรฟ์หน้าจอโน้ตบุ๊กสว่างขึ้น โฟลเดอร์เรียงเป็นแถว วิดีโอคลิปสั้นหลายไฟล์ต่อเนื่องกัน เสียงในคลิปเริ่มเล่น ดนตรีเบา เสียงแก้วกระทบกัน เสียงหัวเราะที่เธอจำได้ ภาพมือของเธอ ภาพปากกระหมึกซึม ภาพแฟ้มบาง และภาพมืออีกคู่จับข้อมือเธอแน่นในจังหวะเซ็น ลมหายใจของเธอสั้นลง โลกทั้งห้องแคบเป็นกรอบหน้าจอ กลิ่นไวน์เก่ากลับมาหนักจมูก ปลายลิ้นขมร้อนเหมือนกลืนควัน เจ้าหน้าที่หยุดภาพ ย้อนเฟรมทีละคลิก ตัวอักษรบนป้ายชื่อสะท้อนไฟ เสี้ยวมุมที่เคยคลุมเครือคมชัดขึ้น ชื่อที่ปรากฏไม่ใช่คนแปลกหน้า ไม่ใช่พนักงาน ไม่ใช่เพื่อนลูก แต่เป็นคนที่เธอฝากกุญแจตู้เซฟไว้ตลอดหลายปี เธอยกมือแตะแก้ม ผิวเย็นลงรวดเร็ว ดวงตาพนักงานหลายคู่สบกัน เงาของโคมไฟแกว่งบนผนังเป็นคลื่น เพื่อนเก่าบนหน้าจอขอให้บันทึกภาพนิ่ง ขอให้แยกไฟสำรอง2ชุด ขอให้ลงเวลาในบันทึกคำให้การทันที เสียงพิมพ์คีย์บอร์ดเดินเป็นจังหวะกลอง ลูกชายก้มต่ำกว่าเดิม มือสั่นจนข้อนิ้วขาว เขาพูดว่าเขาไม่ได้ตั้งใจให้เป็นแบบนี้ เขาพูดว่าเขาจะเอาเงินคืนกลับมา เธอตอบว่าเงินเป็นเรื่องหนึ่ง ความจริงเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ศักดิ์ศรีเป็นอีกเรื่องหนึ่ง และเวลาที่หายไปคืนไม่ได้ สายตาเธอกวาดไปที่แบบจำลองวิลล่า เงาน้ำครามบนสบิดเบี้ยว ไฟเพดานแตกเป็นเศษแสง เหมือนคมแก้วลอยอยู่ในอากาศ เจ้าหน้าที่อีกคนเปิดแฟ้มสีกรมท่า เอกสารอายัดทรัพย์เพิ่มเติม ช่องว่างสำหรับลงชื่อผู้ยินยอมตรวจสอบ เส้นประรอหมึกสีเดียวกับที่เธอใช้ เธอจับปากกา น้ำหนักมือมั่นคง ลมหายใจลึกและเรียบ เสียงปลายหมึกขูดกระดาษบางเบาเหมือนลมแตะผิวน้ำ ทันใดนั้นไฟในห้องกระพริบ หนึ่งครั้ง สองครั้ง เสียงเครื่องปรับอากาศสะดุดครู่สั้น พนักงานเงยหน้า เจ้าหน้าที่หยุดมือ เธอเงียบฟังความมืดที่แทรกเข้ามา เหมือนสิ่งที่ซ่อนอยู่ขยับตัวใกล้ขึ้น ไฟกลับมาติด เย็นเฉียบกว่าเดิม บนหน้าจอโน้ตบุ๊กปรากฏหน้าต่างแจ้งเตือนใหม่ ข้อความเข้าจากอีเมลที่ไม่ระบุตัวตน หัวข้อสั้นเพียง5คำ แต่ทำให้ห้องหนักลง มีอีกบัญชีที่คุณไม่รู้ และมีไฟล์แนบชื่อแปลกตาอีก4ไฟล์ เจ้าหน้าที่แลกเปลี่ยนสายตากัน เธอพยักหน้าให้เปิด เครื่องหมายดาวสีส้มขึ้นข้างไฟล์ เวลาส่งตรงกับขณะที่ไฟกระพริบ หน้าจอค่อยๆเผยตารางบัญชีที่ซ้อนชั้น ตัวเลขเล็กเคลื่อนไหวเหมือนฝูงปลา ยอดรวมม้วนตัวเป็นคลื่น ปลายทางไม่ใช่ชื่อเดิม ชื่อปลายทางโยงไปบริษัทต่างประเทศ เมืองที่เธอเคยไปเพียงครั้งเดียว ถนนริมทะเลที่มีลมเค็ม และโรงแรมที่มีผนังกระจกใสทั้งชั้น เธอขยับนิ้ว ผิวปลายนิ้วชาเหมือนจับน้ำแข็ง ชื่อเมืองสะท้อนกลับมาในความทรงจำ คืนหนึ่งที่เธอสวมชุดเดรสสีเดียวกับวันนี้ เจ้าหน้าที่ซูมเอกสาร ตราประทับด่านศุลกากร รูปถ่ายใบส่งสินค้า รายการโอนที่ผูกกับพัสดุที่ไม่เคยถูกส่งถึงบ้าน เธอหันไปมองลูกชาย เขาหลับตาแน่น ไหล่สั่นครั้งเดียว ริมฝีปากกัดจนแดง เสียงรองเท้าหนังจากโถงด้านนอกดังขึ้นอีกระลอก ไกล ไกล หยุดหน้าประตูห้องประชุม เธอยืนรับลมหายใจเต็มปอด กลิ่นหมึกและเหล็กกลืนเข้ากับกลิ่นดอกไม้ กำไลทองเย็นแนบข้อมือ หัวใจเต้นเป็นเส้นตรงไม่มีสะดุด เธอหันกลับไปที่หน้าจอ กดเลื่อนลงทีละบรรทัด ตัวอักษรโผล่ขึ้นช้าๆเหมือนเงาคนเดินออกจากหมอก และชื่อสุดท้ายในปลายทางก็ปรากฏอยู่ตรงนั้น เพราะหมายเลขโทรศัพท์ที่เธอจำได้แม่นยิ่งกว่ารหัสผ่านของตัวเอง แสงบนเพดานนิ่งสนิท ชื่อสุดท้ายยังค้างอยู่บนหน้าจอ หมายเลขนั้นคือของคนที่เธอรัก คือรากที่เธอเคยยึด ลมหายใจเข้า ชัด เย็น เต็มปอด เธอหันหาลูกชาย ดวงตาเขาแดงจัด นิ่งเงียบเหมือนน้ำในถ้วย ที่สั่นเพราะมือคนถือ เธอเอ่ยสั้น พอ พอสำหรับวันนี้ พอสำหรับทุกการโอน เธอเซ็นยินยอมตรวจสอบเต็มรูปแบบ เซ็นขออายัดเพิ่ม เซ็นมอบอำนาจให้ทนายดำเนินการ ลายมือคมเข้มไม่สั่น เจ้าหน้าที่ธนาคารรับเอกสาร ตราประทับลงอย่างเป็นจังหวะ เสียงดังแผ่วแต่มั่นคง เหมือนตะปูย้ำคานรับบ้านหลังใหม่ เธอคืนกุญแจรถให้ลูกชาย ขอให้วางบนถาดเอกสาร ขอให้รอที่นี่ ขอให้พูดความจริงเมื่อถึงเวลา แบบจำลองวิลล่าส่องประกาย สนามเล็กนิ่งกว่าเดิม เธอแตะขอบแท่นไม้ รู้สึกอุ่นขึ้นแผ่วๆที่ปลายนิ้ว เธอหันไปหาพนักงานขาย กล่าวขอบคุณที่สุภาพ ขอให้ยกเลิกการจองทั้งหมด ขอให้คืนคิวของลูกค้าคู่ถัดไป ลิฟต์เปิดรับลมเย็น กลิ่นเหล็กหายไปทีละชั้น เธอก้าวเข้าไปด้วยส้นรองเท้าที่มั่นคง หัวใจเดินตามโดยไม่หันกลับ ประตูลิฟต์กำลังจะปิด เธอกดหยุดหนึ่งครั้ง หันกลับไปมองโต๊ะประชุม มองคน มองกระดาษ มองแสงที่ตกบนพื้นหินอ่อน เธอพูดกับทุกคนในห้อง ขอบคุณสำหรับความจริง ขอให้เก็บสำเนาให้ครบ ขอให้โทรแจ้งเธอเมื่อมีความคืบหน้า ประตูปิด เสียงสายลมกลืนเสียงเมือง เงาสะท้อนตัวเองในผนังสเตนเลสชัดเจน สวยเท่าที่ความจริงอนุญาต ชั้นล่างเปิดรับแสงบ่าย กลิ่นต้นไทรหน้าทางเข้าแตะปลายจมูก เธอหยิบโทรศัพท์ เลื่อนหาชื่อเก่าแก่ในสมุด กดโทร เสียงสัญญาณดังสั้น เพื่อนเก่ารับสาย เธอบอกว่าเริ่มได้ เธอเดินออกสู่ลานกว้าง ท้องฟ้าสีอ่อน ลมชายฝนแตะชายกระโปรง กำไลทองอุ่นขึ้นบนข้อมือ เธอยกคาง ยิ้มบางที่ไม่มีพิษ เธอบอกตัวเองว่าไม่จำเป็นต้องซื้อวิลล่า วันนี้เธอซื้อเวลาให้ความจริงแทน ก้าวต่อไปช้าแต่มั่นใจ เงาเธอยาวบนพื้นหิน ยาวพอจะข้ามรอยแยก และยาวพอจะพาเธอกลับบ้านของตัวเอง